So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หกร้อยสิบ มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หกร้อยสิบ วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์ฟินๆของมีนปิง ในวันดู Final อี พี The Rebound Series เกมนี้เพื่อนายค่ะ ค่ะทุกคนในที่สุดก็เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ The Rebound Series เกมนี้เพื่อนาย และในวัน On Air อี พี สุดท้าย ทางทีมนักแสดงก็ได้ร่วมชม อี พี สุดท้ายกับ fan club ในโรงภาพยนตร์กันด้วยค่ะค่ะและวันดู Final อี พี นี้พี่ชมก็ได้ตามเก็บภาพความฟินของน้องทั้งคู่มาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิป จาก fan club ทุกๆคนที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปันให้พวกเราได้ฟินร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะ ตอนดู อี พี สุดท้ายในโรงหนัง พอถึงซีนกุ๊กกิ๊กเจ้าสองแสบก็พากันเขินใหญ่เลยล่ะค่ะทุกคนค่ะแล้วพอถึงซีนเศร้าๆซึ้งๆ นิชาก็อินจนร้องไห้ตามเลยล่ะค่ะคุณขาหืมซีนนี้อย่าว่าแต่นิชาร้องเลยค่ะ พี่ชมเองก็ร้องไห้หนักมากเหมือนกัน คือร้องหนักจนหายใจไม่ออก เพราะอินกับซีนนี้มากจริงๆ แล้วซีนนี้น้องทั้งคู่ก็เล่นได้ดีสุดๆ สื่อสารอารมณ์ของตัวละครได้อย่างชัดเจน จนทำให้เราเข้าใจได้ว่าริวเซนไม่อยากแยกกันเลย แต่จำเป็นต้องแยก แล้วตอนที่พวกเขาร้องไห้คือดูจริงสุดๆ ยิ่งนิชานะคะ ยิ่งอินกับความรู้สึกของริวหนักเลยล่ะค่ะ เพราะน้องร้องไห้จนสะอื้นกันเลยทีเดียว ค่ะ พอดูซีรีส์จบแล้วก็มีการสัมภาษณ์ทีมนักแสดงกันด้วยค่ะทุกคน
เอิร์ธค่ะเชิญค่ะ แล้วก็ ทีมที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดด้วยนะคะ เรียนเชิญพี่เอ็มอาคิรากรนะคะ อิกิติสิรินะคะตำแหน่งผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายพัฒนาธุรกิจของ วี ไอ ของวิวนะครับ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เรียบร้อยประมาณนี้นะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆรอแป๊บหนึ่งนะลูกเดี๋ยวขอพูดคุยกับผู้ใหญ่ก่อนนะคะ ขออนุญาตอุ้ยทำไมอ่ะพี่พี่ก้องหัวเราะ
เราก็ไม่ได้ผู้ใหญ่ขนาดนั้น
อ่าผู้ใหญ่ในเชิงแบบเอ่อผู้บริหารอะไรอย่างนี้นะคะเอาขอเริ่มสัมภาษณ์
โอเคได้ยินไหมครับผมก็ อ่ารู้สึกดีใจแล้วก็ยังไงอะรู้สึกผ่านไปไวครับผมพอแป๊บๆก็ อี พี สุดท้ายแล้ว ก็เมื่อกี้ที่ดูแต่ละซีนนี่คือน้ำตาไหลจริง คือแบบอินด้วยแล้วก็พอนึกถึงบรรยากาศตอนที่เราถ่ายทำกันก็รู้สึกคิดถึงบรรยากาศเก่าๆอะไรเงี้ยคือแต่ละซีนเนี่ยคือทุกคนตั้งใจกันมากๆครับก็อยากขอบคุณทุกคนที่มาวันในวันนี้นะครับมาดู Final อี พี ด้วยกันขอบคุณนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้มีนด้วยนะครับขอบคุณครับ เก่งนะครับ
ก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่มาดูวันนี้นะครับผมแต่ว่า ไม่ใช่แค่แบบทุกคนที่รอคือผมรอมากๆวันนี้แบบว่า รอที่จะได้แบบมาดูพร้อมกับทุกคน แล้วก็เมื่อวานผมดูแล้วแบบ ตอนที่ ตอนตอนตอนพี่ชินที่แบบว่าแบบ ที่ที่จะลดโพสอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบว่า คือตอนนั้นอะผมเมื่อวานผมดูกับม้าอะไรเงี้ยผมไม่ร้องม้าร้องแต่ว่า คือแบบว่ามันดูเมื่อวานแล้วแบบอยากรีบมาดูวันเนี้ยแบบว่า feel มันแบบใช่ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะทำไงดี
เข้าหายใจเข้า
อ่ะผมพูดถูกไหมว่าแบบให้ทุกคนดูถึง อี พี สุดท้ายตอนจบ อ่ะฟินไหมฟินไหมฟินไหม อ๋อจริงเหรอ
เธอเธอไม่ได้ยินเขากรี๊ดกันเหรอคะ
โอเคไม่รู้จะพูดแล้วทุกคนครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเองนะครับ มันหลายรอบมากที่ผมจะรู้สึกว่า น่าจะพอแล้วมั้งอะไรเงี้ยมันจะได้เหรอวะมัน เออหรือว่าเราอาจจะยังไม่ดีพอสำหรับอาชีพนี้อะไรเงี้ย อย่าจับไหล่
ผมโอเคอย่าจับไหล่ จริงๆผมโอเคอยู่ วางมือปุ๊บวางมือปุ๊บเดี๋ยวร้องเลยนะ
โอเคนะอย่าแข็งแกร่งอยู่แต่อย่าโอโอนะถ้าโอโออะไร
เดี๋ยวคืนนี้เราอยากดูเขาร้องไห้นี่เท่านั้นนะ
ค่ะตอนที่เขาให้น้องทั้งคู่พูดถึงซีนใน อี พี สุดท้ายในวันนี้ คนพี่ก็จะให้คนน้องพูดก่อน แล้วเจ้าคนน้องก็บอกว่าทำไมมีนไม่พูดก่อนล่ะ คือน่าเอ็นดูมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน
ลมหายใจจากพี่โยเมื่อสักครู่นี้
ทำไมมีนไม่พูดก่อนล่ะ
เพราะว่า มันมันมันอาจจะเป็น moment ครั้งท้ายๆที่เราจะได้ส่งตัวละคร
ครับผม ก็ เอาจริงซีนที่ ซีนของ อี พี เนี่ย ซีนที่ต้องบอกลากันอะไรเงี้ย คือเป็นซีนที่เราถ่ายหนักๆแล้วเหมือนเราซึมซับตัวละครมาสักพักหนึ่งแล้วก็พอมันถึงจุดแบบ จุดหนึ่งที่ตัวละครเนี่ยอยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยเราต้องจากไปเงี้ยคือพี่โยก็บิวอะไรเงี้ยบิวว่าถ้าสมมติ วันหนึ่งอะไรเงี้ยแบบเราไม่ได้เจอกันอีกเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาก็บิวมาบิวก็บิวกันไปบิวกันมา สุดท้ายก็ออกมาอย่างที่เห็นแต่ผมดูผมก็ยังอันนี้อยู่เลยผมยัง น้ำตาไหลอยู่เลย
ก็ผมไม่ร้องนะผมดูข้างๆใช่ไหมผมก็เห็นเขาแบบอย่างเงี้ย ผมแข็งแกร่งไงแบบ ใช่เหรอ
เราเราสามารถพูดออกมาได้เลยว่าเราเป็นคนแข็งแกร่งเหรอลูก
ผมแข็งแกร่งนะ
ได้
อ๋อปิงเขาสามารถชมตัวเองได้อยู่ทุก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 
อุ๊ย
moment อยู่แล้ว
อันนี้คือเข้าสู่ช่วงรายการเผากันเอง
ใช่เขาจริงๆ
โอเค
เขาจะสามารถชมตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมีใครชมก็ได้ เขาเก่งมากเรื่องนี้
ได้หมดเนาะ
ตายแต่ตายมีหน้าล่ะซีนนี้ทั้งคู่ถึงได้ร้องไห้หนักจนเหมือนรู้สึกจริงมากขนาดนี้ ก็เพราะพี่โยบิวว่าถ้าในวันหนึ่งน้องทั้งคู่จะต้องแยกจากกันไม่ได้เจอกันอีกจะเป็นยังไง ดูสิคะทุกคน ดูว่าความสัมพันธ์ของมีนปิงมันแน่นแฟ้นขนาดไหน คือเขามีกันและกันจนรู้สึกว่าถ้าขาดอีกคนไปพวกเขาจะต้องอยู่ไม่ได้แน่ๆ คือแค่นึกถึงว่าถ้าวันหนึ่งพวกเขาจะต้องแยกจากกัน ก็สามารถทำให้พวกเขาเศร้าใจจนร้องไห้เหมือนจะขาดใจได้ขนาดนี้ ความสัมพันธ์ของพวกเขามันก็ไม่ธรรมดาแล้วล่ะค่ะ ในเมื่อเขารักกันผูกพันกันมากมายขนาดนี้ คงไม่มีอะไรมาแยกพวกเขาออกจากกันได้หรอกค่ะทุกคน พวกเราสบายใจกันได้เลยนะคะ ว่าพวกเขารักกันมากกว่าที่เราเห็นอย่างแน่นอน
เซนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆผมแบบรักตัวละครเซนมากๆเลยนะแต่ว่า เออคืออันนี้ในเรื่องมาเล่นบาสใช่ไหมแต่จริงๆผมเล่นบอลแต่ว่า เวลาผมเล่นบอลอ่ะผมก็จะแบบ เหมือนเป็นแบบเนี้ยแต่ว่ามันจะมีแบบ passion แล้วมันจะมีความแบบว่า แบบ aggressive อะมันจะแบบ พูดยังไงมันจะแบบมีความแบบ ลุกขึ้นมาเองอ่ะเหมือนเวลาพี่มีเล่นบาสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คือในเรื่อง ปิงมีย่าใช่ไหมเออชีวิตจริงปิงก็มียาม่าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามันค่อนข้าง relate มากๆแล้วก็ คือผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยแบบว่าแบบว่ามัน มันพี่โอชอบพูดเหมือนกันว่าแบบมันเป็นซีรีส์วายที่มันไม่ใช่เป็นวายอย่างเดียวมันมีเรื่องที่แบบว่าทุกคนแบบติดตามแบบว่ามีเรื่องพนันมีเรื่องที่แบบมีปัญหามีเรื่องโค้ชต้นเสพยาอะไรอย่างแบบเอาไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าโค้ชต้นอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะไม่ใช่เสพยา โอเคโอเค ใช่แบบคือมันหมายถึงว่าแบบว่ามันมีแบบเรื่องเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ครบรถครบรถ
เฮ้ยอย่าเพิ่งสิไม่ผมพูดสิผมพูดสิ
น้องเพิ่งสิบเก้าเธอ
ไม่ไม่คือไม่คือที่ผมจะสื่ออะ ฮะ
อ้าว อย่าหัวเราะแรงอย่าหัวเราะแรง
ไม่ใช่คือแค่จะบอกว่าแบบเรื่องเนี้ยมันมันมีอะไรที่แบบว่าน่าติดตามเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ อ่ะขอบคุณนะขอบคุณอ่าขอบคุณวิวนะครับผมที่ทำเรื่องนี้ขอบคุณพี่กอฟพี่โอที่ตั้งใจแบบ ตั้งใจแบบ กำกับกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็จะแบบเวลาผมเล่นผมก็จะไปเช็คกับพี่โอพี่กอฟตลอดนะครับผมก็
อวดพี่กอฟตลอดเวลา
ไม่ค่อยนะครับ อ๋อแล้วก็ อะไรนะครับ
อะไรนะ
อะไรครับ
อะไรนะ
อ่านบทหรือเปล่าอ่านบทหรือเปล่าใครพูดอันนี้ใครพูดอันนี้ใครพูดใครพูดยกมือเดี๋ยวนี้
อ่านบทอ่านบท กูบอกเธอมั้ง
ผมบอกอ๋อเหรอเหรอเหรอ โอเคแล้วก็
ใช่ฉันว่านี่มันเข้าสู่รายการเผาแล้วแต่พอแล้ว
แล้วก็ขอบคุณแบบว่าทีมงานทุกๆคนแบบทีมงานทุกๆคนตั้งใจมากเนาะแล้วก็แบบทีมงานทุกคนก็น่ารักมากๆครับผมแล้วก็ ขอบคุณเอ่อค่ายเราด้วยนะขอบคุณ M Choice นะครับผมขอบคุณพี่ก้องนะครับขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะครับผมที่ เอ่อ คือแบบว่าแบบคือเขาให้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 เรามาเล่นเรื่องเนี้ยใช่ให้โอกาสเรามาเล่นเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม โอเคขอบขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณน้องปิงนะคะ
คือพี่โอจะเหมือนเป็นอีกคนหนึ่งอะแบบว่า จะแบบตั้งใจมากตอนแรกผมก็แบบตกใจนิดนึงเหมือนกันแบบเฮ้ยพี่โอโกรธอะไรเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือ <coughs> คือใช่คือ ใช่พี่โอโกรธจริง อ้าวโกรธจริงเอา อะไรของมีนเนี่ย ล้อเล่นล้อเล่น ก็คือไม่ไม่ก็คือแบบว่าพี่โอจะแบบ เหมือนผมผมอธิบายไม่ถูกว่าเขาเป็นยังไงแต่คือเขาจะ
โอ้ยตอนที่เจ้าเด็กพูดว่าอะไรของมีนเนี่ย คือน่ารัก feel แฟนมาก คือมีเสียงเล็กเสียงน้อยเหมือนคนเป็นแฟนกันเขาคุยกันเลยล่ะคะคุณขา แล้วยิ่งคนน้องเรียกพี่ว่ามีนเฉยๆ มันยิ่งดูแฟนหนักเข้าไปใหญ่เลยว่าไหมคะทุกคน ค่ะแล้วมีการให้ fan club ถามถึงเบื้องหลัง และถามถึงความรู้สึกตอนที่แสดงในซีนต่างๆกันด้วยนะคะ แล้วซีนที่ fan club ถามคือฟินมากและเขินมากๆเลยล่ะคะคุณขา
โอเคอ่ะงั้นงั้นให้ทางนี้ไหมทางนี้ไหมเมื่อกี้
ได้ครับได้ครับ
ใช่ไหม
ตรงนี้เลยครับ
อ่ะยกมือไว้ค่ะน้องน้องน้องเสื้อแขนยาวสีแดงนะคะเดี๋ยวเต็มวิ่งไมค์เอาไปให้นะคะ
สวัสดีค่ะ อยากถามน้องมีนกับน้องปิงนะคะ
ค่ะ ครับผมว่า
ว่า ตอนที่โดนลงโทษอะค่ะน้องปิงรู้สึกยังไงบ้างคะ
โดนลงโทษที่มาแข่ง
ไม่ใช่ค่ะตอนที่น้องน้องมีนลงโทษอะค่ะ
น้องมีน
อ๋อ ที่แบบว่าหายไปสามเดือน
โทษโทษฐานที่ตักอาหารให้อะตอมบ้างอะไรพวกเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ รู้สึกยังไงบ้างคะที่โดนลงโทษ
เวลาริวหึงคนอื่นเนี่ยก็จะไปลงโทษจะไปลงโทษเซนเสมอ
อ๋อ
อ๋อหอมแก้มอะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อ ก็
ขอฟังจากมุมนี้มั้ง
ครับ ไม่แล้วผมผิดอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะแล้วทำไม
ครับ
นั่งแปลกๆอะทำไมอะตอมนั่งอยู่กับริวฉันก็งงนะ
ไม่ก็
ปกติริวเธอ
นอนนอนด้วยกันแล้วไงครับ
ใช่เพราะเราไม่รู้ว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างเราโผล่มาตอนเช้าเลย เราโผล่มาตอนเช้าเลยนะ
ใช่เราไม่เล่าด้วยนะ
เราไม่เล่า
เออแล้วเซนอยู่ข้างล่างกับย่านะ
เราเก็บไว้ เดี๋ยวภาคแยกภาคแยก
อ่า
ภาคแยกอ่า
เอางั้นเหรอครับ
ดูอะตอมดูอะตอม ภาคแยก
อะไรนะอะไรนะ เรืออะตอมเรือผีเหรอ เรืออีกลำเหรอ ใช่ค่ะนางเป็นคนตะโกนด้วย โอเค ซีนอาบน้
ซีนที่มีฉากถูสบู่กันนะคะ
อะอะไรอ๋ออยู่กันนานไหม
ำใช้เวลาถ่ายทำนานไหมเขาเป็นห่วงกลัวไม่สบาย
ฉากฉากถูสบู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ฉากจูบกันใช่ไหมคะ
ฉากจูบด้วยค่ะ
จบ แรงมาก
คือห้องน้ำเรามีเยอะไงต้องให้เลือกห้องไหน
อ่าอ่ามีหลายห้องน้
ฉากที่อาบน้ำถูสบู่
โอเค
แล้วก็จูบกันอยู่ในห้อง
โอเคโอเคโอเค
ำฉันก็เลยเหมารวมให้หมดเลย ทีมแม่เหรอ
อันนี้คือ ดูซีนเดียวเหรอครับ
วนไม่ต่ำกว่ายี่สิบรอบค่ะฟังเพลงด้วยค่ะ
นี่
คือตอนนี้ยังออกจากห้องน้ำกันไม่ได้เลยค่ะ
ยังไม่ออกเลย
ครับผมก็อยู่นานไหมก็ตามคัดครับผมตามคัดเขาเปลี่ยนคัดก็อยู่จนกว่าจะ
กี่ครั้งคะ
กี่ครั้งกี่ครั้ง นี่ถามถามผู้กำกับเลย
เดี๋ยว
ต้องถามพี่นะคะ
เออ ใช่ถูก
จริงๆฉากนั้นไม่นานค่ะเพราะว่าพี่ริวผมเปลี่ยนได้ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นฉากนั้นเราก็ถ่ายกันจริงๆไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายยากไม่ได้มีหลายเทคไม่ได้มีหลายคัทเพราะว่าพอ action ปั๊บสองคนนี้เขาเล่นได้เลยอยู่แล้ว love scene
จบ
ฉันรู้ว่าเธออยากได้ยินแบบนี้ใช่ไหม
จบ ตอบทุกคำถามที่คาใจ
พี่พี่ผม พี่กัน
พี่ก๊อฟหมายถึงว่าน้องเป็นมืออาชีพ
มันจะแบบมันก็จูบจูบจูบใช่ปะ แต่ว่าพอมันมีน้ำใช่ป่ะ
มีน้ำใช่
แล้วทุกคนรู้ป่ะ หายใจตรงไหน ใช่เวลาจูบกันแล้วมันจะแบบเนี้ย ไม่แล้วคือมันจะมีจังหวะเปิดปากปิดปากใช่ป่ะแล้วระหว่างที่เราเปิดปากอะน้ำมันก็ไหลเข้าปาก น้ำมันก็ไหลมาตรงจมูกเราก็หายใจไม่ออกก็ต้องกลืนน้ำเข้าไปหลังจากนั้นแบบคือแบบจะแบบ จะขาดใจอะจริงๆแบบ ไม่มันไม่ได้ขนาดแต่แบบมันมัน
ไม่แต่ว่าคือแต่ว่าจริงๆฉากนั้นน่ะสงสารปิงอยู่ว่าปิงอะโดนน้ำ
ใช่
ปิงโดนน้ำตลอดแล้วผมก็ร่วงลงมา
ผมเป็นบาร์โค้ดอะ ผมบาร์โค้ดเลยเหรอ ใช่คือผมเปิดมาอย่างเงี้ยเต้นเต้นเต้นอย่างเงี้ย
มันคือถ้าพี่จะให้เสยมันก็ เดี๋ยวมันก็จะไม่หล่ออีกอะไรเงี้ยพี่ก็แบบ
ใช่มันเสย
มันก็จะทรงนั้นแล้วแล้วคนที่เข้ามาทีหลังก็ไม่ต้องเปลี่ยนไงนึกออกไหมมาพูดหล่อๆแล้วก็ค่อยจูบทีเดียวอย่างเงี้ย ไม่ได้สำลักน้ำเยอะเท่าเท่าปิงใช่ใช่หรือว่ามีพ่นน้ำเข้าปากปิงไปด้วย
โอ้ยเจ้าเด็กก็อธิบายซะแบบจริงจัง คือฟังแล้วอีฉันไม่รู้จะฟินดีหรือเขินดี หรือขำดี หรือจะเอ็นดูน้องดีค่ะทุกคน กว่าจะออกมาเป็นซีนให้เราได้เขินกันเนี่ย เจ้าสองแสบต้องใช้ความพยายามมากจริงๆว่าไหมคะ ค่ะแล้วมีการถามถึงเบื้องหลังซีนใต้ผ้าห่มอันสุดแสนจะฟิน และทำให้แอเรียสมองไหลกันยกด้อมด้วยนะคะ ส่วนน้องๆจะตอบว่ายังไงนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ไอ้บอก
อ่าลองดูนะเป็นไง
ไม่เรา
มันเกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทยเหรอครับ
ไม่เราทำอะไรกันในบ้างผมบอกเขา
เอาความจริง
เราโยกเตียงฮะเราช่วยกันโยกเตียง เห็นไหมตอนที่เบื้องหลังอะที่เราเปิดผ้าห่มมาแล้วพอเขาคัดอะเปิดผ้าห่มมาขำอะคือเราขำมันอยู่ในนั้นนะ
ใช่เราแบบเราแบบเราจี้กัน
เออ
ทำให้ดูหน่อยมันไม่มี
อ๋อมันอยู่ในผ้าห่มมันไม่เห็นหรอก
มันไม่มีเตียงอ่ะ
เออ
ฮะ
อยากเห็น
ตรงนี้ไม่ได้คนเยอะไงเขา เออ
เออเขาชอบมาก เขา request เรื่อยๆเลยเวอร์
โอ้ยเอ็นดู fan club พยายามบอกให้น้องๆทำให้ดูหน่อย แต่เจ้าสองแสบก็พยายามเลี่ยง คนหนึ่งก็บอกว่ามันอยู่ใต้ผ้าห่มไม่เห็นหรอก ส่วนอีกคนบอกว่าตรงนี้คนเยอะทำไม่ได้อายเขา เดี๋ยวนะไหนบอกว่าช่วยกันเขย่าเตียงไง แล้วแค่ทำท่าเขย่าเตียงต้องพยายามช่วยกันเลี่ยงขนาดนี้เลยเหรอ เอ๊ะหรือว่ามีอะไรมากกว่าเขย่าเตียงหรือเปล่าเอ่ย ค่ะส่วนในงานนี้จะมีอะไรอีกบ้างนั้น ไปดูต่อกันได้เลยค่ะ
ซึ่งจริงๆช็อตนี้เนี่ยเรานักแสดงที่มาวันนี้ลงมาดีไหมคะ นักแสดงใดๆนะคะ นักแสดงทุกท่านทุกท่านค่ะ นักแสดงเชิญเลยค่ะ โบกไม้โบกมือได้เลยค่ะ เคลื่อนไหวได้นะคะ แต่อย่าเคลื่อนไหวถึงขนาดของน้ำมนต์นะคะคือไปนิดนึง เยอะไปนิดนึงลูกเยอะไปนิดนึงโอเค มีแฟลชกลมๆอยู่ด้านหน้านะคะ พร้อมนะคะ หนึ่งสองสามค่ะ
ค่ะแล้วตอนที่น้องทั้งคู่ลงไปทักทายแปะมือกับ fan club เจ้าคนพี่ก็กลับมานั่งก่อนน้อง แล้วพี่แกก็กวักมือเรียกน้องให้กลับมานั่งด้วยค่ะทุกคน คือพอเจ้าเด็กเดินกลับมา เจ้าคนพี่ก็ยื่นมือเพื่อรอจะแท็กมือกับน้อง แต่เจ้าคนน้องกลับแกล้งบอกว่าเหนื่อย แล้วล้มตัวลงทับเจ้าคนพี่ค่ะทุกคน โอ้ยเจ้าเด็กเอ้ยอยากอ้อนพี่เลยแกล้งบอกว่าเหนื่อยแล้วล้มทับพี่ซะเลยอะไรงี้ คือจู่ๆอยากจะอ้อนว่างั้น แล้วน้องล้มทับไปกระแทกตรงซี่โครงพี่ แต่พี่แกไม่ได้ว่าอะไรน้องนะคะ พี่แกยิ้มอย่างเดียว โอ้ยจะมีใครรักและ spoil ปิงปิงได้มากเท่ากับพี่มีนเป็นไม่มีคะคุณขาค่ะ ขนาดตอนเจ้าเด็กเอากล้องมาถ่ายเก็บภาพบรรยากาศในงาน คนพี่ก็คอยเดินตามน้องต้อยๆ สงสัยพี่แกคงจะห่วงทั้งกล้องห่วงทั้งเจ้าเด็กเลยค่ะทุกคน เพราะน้องยิ่งสะดุดบ่อยอยู่แล้วด้วย แต่พอถ่ายไปถ่ายมาจู่ๆพวกเขาก็มีจับมือกันต่อหน้าประชาชีค่ะทุกคน
ระวังลูก
เดี๋ยวพี่น้ำมนต์พี่แฟรงค์พี่พี่ปิงอยู่กับพี่เนียก่อนแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวหาช็อตเดี๋ยวหา เอิร์ธด้วย
มีน มีน
โอ้ยหวานไม่พัก เดี๋ยวอ้อนกันบ้างละเดี๋ยวจับไม้จับมือกันบ้างละเดี๋ยวเกาะแกะนัวเนียกันบ้างละคือหวานสมกับเป็นวัน Final อี พี ส่งริวเซนกลับสู่โลกนิยายจริงๆค่ะทุกคน แต่ถึงแม้ริวเซนจะกลับไปแล้ว แต่มีนปิงยังอยู่กับเราต่อไปค่ะ จริงๆก็ใจหายนะคะ เพราะเหมือนเพิ่งจะดีใจที่ได้ดูริวเซนเมื่อไม่นานมานี้เอง เผลอแป๊บเดียวก็ต้องมาส่งพวกเขากลับสู่โลกนิยายกันแล้ว มันเร็วมากๆว่าไหมคะทุกคน คือตอนนี้ค่ายสามารถประกาศโปรเจกต์ต่อไปของมีนปิงมาได้เลยนะคะ จะเล่นคู่กันอีกสักกี่เรื่องพวกเราก็ไม่ติด ยินดี support อย่างเต็มที่ ขอให้เป็นมีนปิงว่าไหมคะทุกคน ค่ะช่วงที่น้องทั้งคู่ยังไม่มีซีรีส์เรื่องใหม่ พวกเราก็สามารถเข้าไปวนดูผลงานเก่าๆของพวกเขารอไปก่อนได้นะคะ จะได้หายคิดถึงน้องๆกันค่ะทุกคน ค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความฟินของมีนปิง ในวันงาน Final อี พี มาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ